เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เดี๋ยวเรามาฟัง case study กันเลยจ้า เพราะอยากสร้างพระ จึงได้มาเจอกับหมู่คณะ ลูกเป็นเด็กเรียน เด็กเรียนเก่ง แต่ก็ไม่ได้รับการสนับสนุนให้เรียนสูงสูง จึงเปลี่ยนการเรียนจากสายสามัญ มาเรียน
สายอาชีพ
สายอาชีพ เป็นดีไซเนอร์ออกแบบ เสื้อผ้า
ครับ
คราวที่แล้วทำผม
ครับ
มาคราวนี้เสื้อผ้า ขณะอายุยังไม่ถึง20แล้วก็ได้แต่งงานกับสามีชาวไทยซึ่งเป็นข้าราชการ แล้วก็มีลูกด้วยกัน2 คน จนกระทั่งสามีออกจากข้าราชการแล้วก็มาเล่นการเมือง จึงแยกทางกับสามี ในขณะนั้น ลูกเป็นดีไซเนอร์ แล้วก็เป็นช่างเสริมสวยที่มีฝีมือเก่งมากเสริมสวยเหมือนกัน ทางโรงเรียนเสริมสวย และสถานเสริมความงามดังๆหลายแห่ง แข่งกันให้เงินเดือนลูกสูงๆ เพื่อให้ลูกไปทำงานกับเขา ในที่สุดลูกก็ตัดสินใจเลือกทำงานที่ร้านเสริมสวยชื่อดัง ในย่านสุขุมวิท กับมาดามชาวออสเตรเลีย ที่นั่นมีลูกค้ามาก ลูกจึงต้องทำงานตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่ม ลูกค้าที่มาใช้บริการส่วนใหญ่ก็เป็นสาวทำงานกลางคืน ทำงานพิเศษ อยู่ร้านอาบอบนวด แล้วมักจะเป็นดาวของสถานบริการชื่อดัง วันหนึ่ง มีเพื่อนชาวเกาหลีซึ่งพูดภาษาไทยได้ เขาชวนลูกไปเที่ยวญี่ปุ่น ดูชีวิตดูวงจรชีวิตมนุษย์นะแปลกเนาะ โดยให้เหตุผลว่าเห็นลูกเหนื่อยมาก นี่มาแสดงความเห็นใจ น่าจะได้พักบ้าง ลูกก็เลยตกลงไปเที่ยวญี่ปุ่นกับเขา เพียงแค่7 วันเท่านั้น แต่เพื่อนคนนี้ก็คิดไม่ซื่อ โดยเอารูปถ่ายของลูก ที่ถ่ายตอนไปเที่ยวญี่ปุ่น ไป หลอกชวนเด็กๆที่ทำงานกลางคืนซึ่งเป็นลูกค้าของลูกว่าเอาไปหลอก ลูกค้าเด็กๆลูกค้าเสริมสวยเนี่ย ไปทำงานที่ญี่ปุ่นกันดีกว่า เพราะขนาดลูกยังไว้ใจและไปญี่ปุ่นกับเขา อ้างอะไรไหมจ๊ะเพราะนั้นต้องระวังให้ดีนะ เด็กเหล่านั้นหลงเชื่อ โดนหลอกไปก็มี และที่อยากไปเองก็มี โดยที่ตัวลูกไม่ได้รู้เห็นกับเขาเลย แต่มารู้เรื่องนี้ในภายหลัง ต่อมาลูกก็ได้รู้จักชาวญี่ปุ่นคนหนึ่ง เขามาลงทุนในเมืองไทย แต่ก็โดนเพื่อนโกงจนหมดตัว เขาจะมาขอความช่วยเหลือจากลูก ด้วยการ ขอจดทะเบียนสมรสด้วย ขอความช่วยเหลือ โดยให้เหตุผลว่า เพื่อผลประโยชน์และเพื่อให้เขาเข้าเมืองไทยได้ง่ายขึ้น ซึ่งคนญี่ปุ่นคนนี้ไม่ว่าจะ ทำธุรกิจอะไร ก็มักโดนโกงอยู่เรื่อย จนในที่สุดก็ต้องกลับญี่ปุ่นไป ส่วนสามีคนแรกของลูกที่เป็นคนไทย ถึงแม้จะแยกทางกันแล้วเขาก็พยายามมาข้องแวะและก็มาขอความช่วยเหลือต่างๆจากลูกเสมอ ตอนนั้นลูกรู้สึกเบื่อและเหนื่อยมาก จึงตัดสินใจเดินทางไปญี่ปุ่น โดยไปอยู่กับคนญี่ปุ่นที่ลูกได้จดทะเบียนด้วย ซึ่งความเป็นอยู่ที่นั่นลำบากมาก วันหนึ่งลูกนัดเจอกับเพื่อนคนไทยด้วยกัน ที่ร้านกาแฟ ก็มีผู้มีอิทธิพลคนหนึ่ง เดินเข้ามาทักทาย แล้วก็ทำความรู้จักกับลูก เขาพูดไทยชัดมาก เพราะเคยอยู่เมืองไทยมาก่อน แล้วก็ถามลูกว่ามีคนไทยอยากได้งานทำไหม เขาสามารถ พาไปฝากตามร้านอาหาร หรือร้านนวดให้ได้ ขอเพียงแค่ใช้ชื่อของลูก ในการติดต่อกับเด็กผู้หญิงที่เมืองไทย เกาหลีนั่นใช้ภาพ แต่ ญี่ปุ่นใช้ ชื่อ หลังจากนั้นมาทุกครั้งที่เขาได้เด็กส่งไปทำงานที่ร้าน เขาก็เอาค่านายหน้านำมาแบ่งให้ลูก แต่ลูกไม่รับ เขาก็ขู่ แล้วก็ให้ดูวิดีโอว่าถ้าขัดใจเขา จะมีอันตรายถึงชีวิตอย่างไรบ้าง ตั้งแต่นั้นมา ลูกก็ได้ชื่ออยู่ในกลุ่มของผู้มีอิทธิพล ซึ่งเป็นเพราะเขาใช้ชื่อของลูก ในการติดต่อหาเด็กผู้หญิงที่เมืองไทย แต่ในอีกด้านหนึ่งลูกก็ได้ชื่อว่าแม่พระ เพราะให้การช่วยเหลือเด็กที่มาญี่ปุ่น ที่เดือดร้อนจากการหนีวีซ่า และก็ไม่มีค่าเครื่องบินกลับเมืองไทย ลูกได้ช่วยหางานให้ทำ ช่วยขู่นายจ้าง ไม่ให้เบี้ยวค่าแรงเด็กผู้หญิง ดังนั้นทั้งชื่อเสียและชื่อเสียงของลูกก็ดังไปพร้อมๆกัน ตำรวจก็ต้องการจับตัวลูกในฐานะมีชื่ออยู่ในกระบวนการค้าเด็ก เพราะกลุ่มผู้มีอิทธิพลนำชื่อของลูกไปใช้ ในขณะที่ลูกกำลังสับสนวุ่นวาย แล้วก็กำลังเบื่อญี่ปุ่น ลูกก็คิดถึงเมืองไทย แล้วก็อยากสร้างพระมาก ตามประสาความรู้ที่มีอยู่ตอนนั้นคือ ถ้าได้สร้างพระตามโบสถ์ตามวัดต่างๆแล้วจะได้บุญมาก ขณะที่ลูกกำลังเตรียมตัวจะกลับเมืองไทยเพื่อมาสร้างพระ ลูกก็อ่านเจอการสร้างองค์พระประจำตัวณมหาธรรมกายเจดีย์ ถ้าประจำโบสถ์ได้องค์เดียว ถ้าประจำตัวนี่หลายองค์ ในนิตยสารฉบับหนึ่งที่วางอยู่ในร้านอาหารไทยในญี่ปุ่น ลูกก็รีบโทรจากญี่ปุ่นไปเมืองไทย เพื่อขอสร้างองค์พระด้วย พระที่เมืองไทยบอกว่าคุณโยม อีกประมาณ1 อาทิตย์ จะมีการเปิดศูนย์ปฏิบัติธรรมโตเกียว ที่อาคาบะเนะ ท่านจึงชวนลูกให้อยู่สร้างองค์พระที่ญี่ปุ่น ตอนนั้นลูกดีใจมาก ลูกทั้งทำบุญด้วยตัวเอง และชวนคนอื่นทำ สร้างองค์พระแกนกลางได้20 กว่าองค์
สาธุ
และสร้างพระภายนอกได้ถึง200 องค์
โอสา
สา ธุเห็นไหม
โอ้โห
220 กว่าองค์ ทำเองและชวนคนอื่น ถ้าสร้างประจำโบสถ์
องค์เดียว
องค์เดียว แต่ประจำตัว
หลาย
หลายองค์เห็นไหมจ๊ะ จากนั้นชีวิตลูกก็ไม่ได้กลับเมืองไทยอีกเลย ลูกเป็นผู้หนึ่งที่ได้บุกเบิกร่วมกันสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมโตเกียว
สา
สาธุ และอีกหลายศูนย์ปฏิบัติธรรมในญี่ปุ่นสาธุ ส่วนบุญทุกบุญที่หลวงพ่อให้ทำลูกก็ไม่เคยขาดตกเลยสักบุญเดียว
สา
สาธุ ซึ่งเป็นสิ่งที่ลูกภูมิใจมาก ตัวลูกเองปรารถนาจะสร้างบารมีให้เต็มที่ นี่คือเรื่องราวที่เธอเล่าให้ฟังและตัดมาคำถามเลย ให้ครูไม่ใหญ่สบายใจซะก่อน ว่าไม่ตกบุญสักบุญ ตั้งศูนย์ตั้งเยอะแยะ แล้วก็องค์พระตั้ง200กว่าองค์ทั้งทำด้วยตัวเองและชวนคนอื่นทำก็ทำให้ครูไม่ใหญ่ได้ปลื้มปิติมากทีเดียว เลยมีอารมณ์ ที่จะตอบคำถามของเธอคืนนี้ คำถามกรรมอะไรที่ลูกต้องมาเกี่ยวข้องกับหญิงกลางคืน ทั้งๆก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลย ตั้งแต่เป็นช่างเสริมสวยที่เมืองไทย จนกระทั่งมาอยู่ที่ญี่ปุ่น และต้องเกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้มีอิทธิพลที่ใช้ชื่อของลูกในทางผิดกฎหมายเจ้าคะ การที่เป็นคนเอาชื่อลูกไปอ้างทำการผิดกฎหมาย ลูกจะมีกรรมอะไรร่วมด้วยหรือไม่ ทำไมลูกถึงมีชื่อในด้านเสีย และในด้านดี ในเวลาเดียวกัน บุญอะไรทำให้ลูก รู้สึกอยากสร้างองค์พระ จนทำให้ได้มีโอกาสทราบข่าวการสร้างองค์พระ แล้วก็ได้มาสร้างบารมีกับหมู่คณะ คนญี่ปุ่นที่เป็นสามีคนปัจจุบันของลูก นับว่าเป็นภาระให้กับลูกมาก เพราะลูกต้องคอยดูแลเขา เป็นเพราะเหตุใดที่ลูกและสามีญี่ปุ่นต้องมาเจอกัน แต่ทำไมเขาถึงโดนโกงเป็นประจำเลยเจ้าคะ เราเรียน case study มาหลายเรื่องกฎแห่งกรรม เราพอจะสันนิษฐานได้ บ้าง ใช่ไหมจ๊ะ สามีคนแรกที่เป็นคนไทย ขณะนี้มีสติ ที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ เป็นเพราะวิบากกรรมใด และจะแก้ไขอย่างไรได้บ้างเจ้าคะ เธอก็ยัง เป็นห่วงใย ลูกชายลูกเป็นคนใจดี ใจใหญ่ มีเพื่อนมาก แต่ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จในชีวิตและการงานเป็นเพราะวิบากกรรมใด ส่วนลูกสาวลูกมีก้อนเนื้อที่มดลูกโอ้ จะมีลูกดีกว่างี้ ถ้ายังมีลูกก็จะไปมีครอบครัวแล้วก็หมดเรื่องนะ มาบวชซะ ขณะนี้กำลังรักษาตัวอยู่ เขาจะมีโอกาสหายหรือไม่ การที่ลูกทำบุญแล้วส่งบุญให้ลูกสาว เขาจะได้รับบุญได้ไหมเจ้าคะ และตัวลูกสาวเองจะต้องทำอย่างไร ทำไมลูกจึงไม่สามารถตัดห่วงกังวลลูกสาวและลูกชายได้สักที แล้วทำอย่างไรลูกทั้งสอง ถึงจะรักการสร้างบารมีเจ้าคะ คุณพ่อของลูกเป็นชาวนาก่อนตายได้ป่วย ถ่ายและอาเจียนเป็นเลือด เป็นเพราะวิบากกรรมอะไร ตอนนี้ท่านอยู่ที่ไหนเจ้าคะ ส่วนคุณแม่น่ะเป็นคนมีฐานะ แต่โดนฮุบมรดก แล้วต้องย้ายถิ่นไปหลายที่ เป็นเพราะวิบากกรรมใด ตายแล้วไปไหนเจ้าคะ ท่านทั้งสอง นึกถึงลูกบ้างหรือเปล่าเจ้าคะ กิจการร้านอาหารลูกเป็นที่นิยมของชาวญี่ปุ่น ถึงขนาดต้องขยายสาขา แต่เมื่อลูกได้มารู้จักวัดรู้จักหลวงพ่อลูกก็อยากเลิกกิจการเหล่านี้ <laughs> ลูกอยากจะขอพรหลวงพ่อให้ลูกได้สร้างบารมีอย่างบริสุทธิ์สะอาด ให้ได้บุญไปเต็มๆเจ้าค่ะ นี่ก็ เป็นคำถามสั้นๆเอามาฟังฝันในฝันกันจ้ะ กรรมคบคนพาลเห็นไหมจ๊ะมงคลข้อที่หนึ่ง กรรมคบคนพาลในอดีตของลูก ในหลายๆชาติที่เป็นผู้ชาย โดยไปคบกับพวกนักเลง และผิดศีลกาเมเจ้าชู้ จึงทำให้ มาเป็นผู้หญิงและก็ไปอยู่ในวงจรของผู้มีอิทธิพล และการค้าประเวณีจ้า เห็นไหมจ้าพอเราทำอะไรแล้วมันก็จะมีเชื้อเป็นผังสำเร็จติดกันมาเลยเนี่ย ต้องสั่งสมบุญเยอะๆถึงจะไปตัดรอนพวกนี้ได้ ถ้าไม่สั่งสมบุญเยอะมันก็ตัดรอนพวกนี้ลำบากก็จะเจอเนี่ย การที่มีคนเอาชื่อของลูกไปอ้างทำผิดกฎหมาย ก็จะมีส่วนกรรมในการยินยอมเขาแต่แรก แม้เขาจะบังคับในตอนหลังก็ตาม กรรมนี้จะส่งผลให้ไปอยู่ในวงจรของคนพาลอีก ซึ่งจะทำให้ จะไปตกอยู่ในวงจรของอบายภูมิด้วย คือพอไปอยู่ในวงจรของคนพาลสิ่งแวดล้อมก็จะทำให้เรา ทำ สิ่งที่เป็นบาปอกุศล ซึ่งใจก็จะหมอง แล้วก็ไปอบาย จะทำให้ไปอยู่ในวงจรอบายภูมิด้วยเพราะมันไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องการค้าประเวณี แม้ลูกจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวก็ตาม ที่ชื่อเสียเพราะคบคนพาล แต่ด้านดีเพราะลูกไปช่วยเหลือคนที่เขาทุกข์ยากลำบากจ้า บุญเก่าที่ลูกเคยสร้างกับหมู่คณะแบบกองเสบียง มานานมาตามส่งผล จึงทำให้เกิดความรู้สึกอยากจะสร้างพระ แล้วก็โยงมาสู่การกลับคืนมาสร้างบารมีกับหมู่คณะอีกจ้า เห็นไหมจ๊ะพอมีเชื้อในการสร้างบุญร่วมกัน พอได้จังหวะบุญชิงช่วงแป๊บ มันก็จะทำให้เกิดความรู้สึกนึกคิดที่ เป็นกุศล แล้วก็นำมาสู่การสร้างบารมี ลูกและสามีญี่ปุ่นต้องมาเจอกันเพราะ อันนี้น่าศึกษา กรรมในอดีต ในสมัยที่ลูกเป็นผู้ชาย และคบกับนักเลง สามีของลูกในชาตินี้ ชาตินั้นก็คือลูกน้องเก่า ที่คอยติดตามทำงานตามสั่งอะไร เป็นผู้ชายด้วยกันนะ กรรมที่เคยทำร่วมกัน ทำให้ชีวิตในสังสารวัฏ เมื่อมาเจอกัน ก็ ในสภาพที่เป็นสามีภรรยา คือ ตัวลูกแต่เดิมเป็นผู้ชายแต่ผิดศีลกรรมเองเป็นผู้หญิง และกรรมทำร่วมกันทำให้มาอยู่ร่วมกันอีก มาอยู่ใน สถานภาพเป็นสามีภรรยา และลูกก็ต้องรับภาระในการดูแลเขา เพราะตอนนั้นสั่งให้เขาทำสิ่งไม่ดี ตอนเป็นมาเฟียเขา ที่สามีญี่ปุ่นโดนโกงเป็นประจำนั้น ก็เกิดจากกรรมที่ ไปโกงเขามามาก ตามมาส่งผลในชาตินี้จ้า สามีคนแรกของลูกมีสติ
ไม่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์เพราะเขามี
กรรมสุรา
ถูกต้องจะเศษกรรมสุราในอดีตส่วนกรรมไปใช้ในมหานรกแล้ว แล้วก็ไปอุสธนรกยมโลกมาเป็นเปรตกระทั่งมาเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วก็มาเป็นมนุษย์ เศษ มาใช้ในเมืองมนุษย์ ส่วนไปใช้ในอบาย จะแก้ไขก็จะต้องสร้างบุญทุกอย่างแหละให้สามีคนแรกของลูกเนี่ยสร้างบุญทุกอย่าง แล้วก็อธิษฐานจิตให้พ้นจากกรรมนี้ ให้ทำบ่อยๆสม่ำเสมอจนตลอดชีวิต หนักก็จะเป็นเบาจ้า ลูกชายของลูกเนี่ยเป็นคนใจดีใจใหญ่มีเพื่อนมาก แต่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเพราะ ปัจจุบันยังติดในอบายมุขดื่มเหล้าเข้าสังคมเที่ยว มากกว่าจะคิดเรื่องทำมาหากิน ชอบที่จะไปเลี้ยงพรรคพวก เลยเก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่ อีกทั้งฐานะดีก็มีมาไม่มาก จะแก้ไขก็ต้องอุดรูรั่ว โดยเลิกอบายมุขดังกล่าว แล้วก็ตั้งใจทำงานพัฒนาความรู้ความสามารถของตน แล้วก็ตั้งตัวอยู่ในบุญ คือสั่งสมบุญ แล้วก็ตั้งตัวอยู่ในพระรัตนตรัยให้มีจิตเลื่อมใสพระรัตนตรัย ชีวิตก็จะกลับมารุ่งเรืองได้จ้า ลูกสาวนั้นมีก้อนเนื้อที่มดลูกเพราะกรรมกาเมในอดีตชาติ โอกาสจะหายก็ 50-50 จ้ะ แปลว่า
50 50
จ้ะ50ขึ้นแล้ว50ลงนั่นแหละ ให้ลูกสาวอนุโมทนาบุญจากการที่ลูกทำให้เขา เขาก็จะมีส่วนแห่งบุญนี้แต่เขาต้องยินดีจริงๆนะจ๊ะ แล้วถ้าลูกสาวทำเองด้วยก็จะยิ่งดี โดยทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาให้สม่ำเสมอ บุญนี้ก็จะได้ไปตัดรอนวิบากกรรมหนักเป็นเบาจ้า แม่กับลูก การจะตัดห่วงกังวลกันก็ไม่ใช่ง่าย ห่วงก็ต้องให้ห่วงอย่างถูกหลักวิชา อย่าเอาห่วงคล้องคอหรือคล้องใจ แต่ว่าให้ทำใจให้ใสๆนั่งธรรมะปฏิบัติธรรม แล้วก็คอยประคับประคองลูกชายลูกหญิงด้วยการแนะนำ ให้ลูก ทั้งสองมีกัลยาณมิตรที่ดีไปสอนเขาว่าเวลาหาเพื่อนเนี่ย หาที่เป็นกัลยาณมิตร มิตรที่แนะประโยชน์ เพราะกัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ของชีวิตที่ประเสริฐทีเดียวแหละ ให้พบกับกัลยาณมิตรแล้วก็นำพากัลยาณมิตรจะได้นำพาไปสู่สิ่งที่ดี จึงจะเข้าใจเรื่องบุญนะจ๊ะคือหาเพื่อนดีๆให้ลูกกันแหละ หากัลยาณมิตรที่อยู่เมืองไทย ถ้าลูกอยู่เมืองไทยนะจ๊ะ คุณพ่อมีวิบากกรรมสุราและฆ่าสัตว์ทำอาหาร จึงทำให้ก่อนตายถ่ายและอาเจียนเป็นเลือด ตายแล้วก็ไปอยู่ยมโลกด้วยกรรมสุราและฆ่าสัตว์ กำลังถูกกรอกน้ำทองแดงร้อนก่อน ถูกตรงนี้ก่อน มีความทุกข์ทรมานมาก คุณแม่มีฐานะดี แต่ โดนฮุบมรดก เพราะกรรมที่เคยฮุบมรดกของพี่น้องในอดีตชาติ จนทำให้พี่น้องต้องย้ายที่อยู่ไปคล้ายๆกับของตัวเองในชาตินี้แหละจ้า ตายแล้วใหม่ๆก็เป็นกายสัมภเวสี ร่อนเร่อยู่ ต่อมาเมื่อได้รับบุญที่อุทิศไปให้ก็ไปเป็นภุมเทวา ที่มีสภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิม พ่อของลูกก็อยากจะได้บุญอย่างเดียว เพราะอยากจะพ้นกรรม เนื่องจากว่า น้ำทองแดงที่โดนกรอกไม่อร่อยเลย ร้อนด้วย ไม่ใส่น้ำแข็งด้วย ร้อนทีเดียว แม่ก็อยากได้บุญเพื่อจะได้มีสภาพที่ดีขึ้นกว่านี้ไปอีกจ้า สรุปว่าลูกก็ต้องทำบุญอุทิศไปให้ท่านทั้งสองนะจ๊ะ ลูกนะควรจะเลิกกิจการปัจจุบันซะ ที่จะทำให้มีวิบากกรรมติดตัว แล้วก็หันไปหากิจการใหม่ที่เป็นสัมมาอาชีวะ ที่จะไม่ทำให้มีวิบากกรรมติดตัวทำจะดีกว่าจ้า เงินที่ได้ก็จะเป็นเงินบริสุทธิ์เมื่อเอามาทำบุญก็จะได้บุญมากแม้ทรัพย์อาจจะน้อยกว่าบ้าง ขอให้ลูกตั้งใจสั่งสมบุญและหมั่นตรึกระลึกนึกถึงบุญให้ได้ตลอดเวลา ลูกก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้จ้า
สาธุ
เรามาดูภาพกันหน่อย กรรมคบคนพาลในอดีตของลูกในหลายๆชาติที่เป็นผู้ชาย ได้ไปเข้ากับพวกนักเลงและผิดศีลกาเมเจ้าชู้ จึงทำให้ไปอยู่ในวงจรของผู้มีอิทธิพลและค้าขายประเวณี การที่มีคนเอาชื่อของลูกไปอ้างทำผิดกฎหมาย ลูกก็จะมีส่วนกรรมในการยินยอมเขาแต่แรก แม้เขาจะบังคับในตอนหลังก็ตาม กรรมนี้จะส่งผลให้ไปอยู่ในวงจรของคนพาล ซึ่งจะทำให้ไปตกอยู่ในวงจรของอบายภูมิด้วย เพราะมันไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องการค้าประเวณี แม้ลูกจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวก็ตาม ที่ชื่อเสียเพราะคบคนพาล แต่ด้านดีเพราะลูกไปช่วยเหลือคนที่เขาตกทุกข์ยากลำบากจ้า ลูกและสามีญี่ปุ่นต้องมาเจอกัน เพราะกรรมในอดีตในสมัยที่ลูกเป็นผู้ชาย และคบกับนักเลง สามีของลูกในชาตินั้นคือ ลูกน้องเก่าที่คอยติดตามทำงานตามสั่งละจ้า แปลกเนาะ ชีวิตในสังสารวัฏเนี่ย กรรมที่เคยทำร่วมกัน ทำให้ชีวิตในสังสารวัฏ ต้องมาเจอกันในสถานะที่เป็นสามีภรรยา และลูกก็ต้องรับภาระในการดูแลเขา ที่สามีโดนโกงเป็นประจำเกิดจากกรรมที่ไปโกงเขามามากตามมาส่งผลในชาตินี้ สามีคนแรกของลูก มีสติไม่สมบูรณ์ เพราะเขามีเศษกรรมสุราในอดีตตามมาส่งผล จะแก้ไขก็ต้องสร้างบุญทุกอย่าง และอธิษฐานจิตให้พ้นจากกรรมนี้บ่อยๆจ้า ลูกชายของลูกเป็นคนใจดีใจใหญ่มีเพื่อนมาก แต่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะปัจจุบันยังติดในอบายมุข ดื่มเหล้าเข้าสังคม เพื่อน มากกว่าจะ คิดเรื่องทำมาหากิน จึงชอบเลี้ยงเพื่อนและก็เก็บเงินไม่อยู่ อีกทั้งทานในอดีตก็มีไม่มาก จะแก้ไขก็ต้องอุดรอยรั่ว โดยเลิกอบายมุขดังกล่าว แล้วก็ตั้งใจทำงานพัฒนาความรู้ความสามารถของตน และตั้งตัวอยู่ในบุญและพระรัตนตรัย ชีวิตก็จะกลับมารุ่งเรืองได้ ลูกสาวมีก้อนเนื้อที่มดลูกเพราะกรรมกาเมในอดีตชาติ โอกาสหายก็ 50-50 ลูกสาวอนุโมทนาบุญ จากการที่ลูกทำให้ เขาก็จะมีส่วนแห่งบุญนี้จ้า ถ้าลูกสาวทำเองด้วยจะยิ่งดี โดยทำทานรักษาศีล เจริญภาวนาให้ดี จะได้ไปตัดรอนวิบากกรรมเก่า แม่กับลูกน่ะการจะตัดห่วงกังวลกันน่ะมันไม่ใช่ง่าย แต่ก็ต้อง ห่วงอย่างถูกหลักวิชา คือจะต้องทำใจให้ใสๆจากการปฏิบัติธรรม สั่งสมบุญทุกบุญ แล้วก็คอยประคับประคองลูกชายและลูกสาว ในการแนะนำให้ลูกทั้งสองมีกัลยาณมิตรที่ดี คบเพื่อนที่ดี จะได้นำพาไปสู่สิ่งที่ดีจึงจะเข้าใจ เรื่องบุญได้ คุณพ่อมีวิบากกรรมสุราและฆ่าสัตว์ทำอาหาร จึงทำให้ก่อนตายถ่ายและอาเจียนเป็นเลือด ตายแล้วก็ไปอยู่ยมโลกด้วยกรรมสุราและฆ่าสัตว์ กำลังถูกกรอกน้ำทองแดงร้อนอยู่ ด้วยความทุกข์ทรมาน คุณแม่มีฐานะดีแต่โดนฮุบมรดก เพราะกรรมที่เคยฮุบมรดกของพี่น้องในอดีตชาติ จนทำให้พี่น้องต้องย้ายที่อยู่ไป คล้ายกับของตัวเองในชาตินี้จ้า ตายแล้วใหม่ๆเป็นกายสัมภเวสี ร่อนเล่อยู่ ต่อมาเมื่อได้รับบุญที่อุทิศไปให้ ก็ไปเป็นภุมเทวา ที่มีสภาพดีขึ้นกว่าเก่า ส่วนพ่ออยากได้บุญอย่างเดียวเพราะอยากจะพ้นกรรม ที่โดนกรอกน้ำทองแดงร้อน แม่ก็อยากได้บุญเพื่อจะได้มีสภาพที่ดีขึ้นไปกว่านี้อีกจ้า ลูกควรจะเลิกกิจการปัจจุบัน ที่จะทำให้มีวิบากกรรมติดตัว และหันไปหากิจการใหม่ที่เป็นสัมมาอาชีวะ ที่จะไม่ทำให้มีวิบากกรรมติดตัวดีกว่า เงินที่ได้ก็จะเป็นเงินที่บริสุทธิ์ มาทำบุญก็จะได้บุญมากแม้ทรัพย์อาจจะน้อยกว่าเดิมบ้างจ้า ขอให้ลูกตั้งใจสั่งสมบุญ และมันตรึกระลึกนึกถึงบุญให้ได้ตลอดเวลา ลูกก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้จ้า
สาธุ
นี่ก็เป็นเรื่องราวของเคสสตี้สั้นๆสำหรับคืนนี้นะจ๊ะ